สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เราอยู่กันที่หน้าหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดนะคะเป็นเรื่องของการบวกจำนวนเงินเป็นบาทและก็สตางค์นะคะแบบฝึกหัดนี้เขาให้นักเรียนนะคะโยงเส้นจับคู่จำนวนเงินที่เท่ากันนะคะแล้วก็มีมาให้เป็นชุดๆนะคะอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยม ข้อที่หนึ่งนะคะมีอะไรมาให้มั่งเอ่ยมีธนบัตรนะคะใบ ใบละ หนึ่งพัน บาทนะคะสองใบก็คือ สองพัน บาทห้าร้อยบาทสองใบเราได้เป็น หนึ่งพัน บาทห้าสิบบาทหนึ่งใบแล้วก็สิบบาทนักเรียนนะคะเอาจำนวนนะคะทั้งหมดนี้มารวมกันถ้านักเรียนบวกในใจยังไม่ได้นะคะครูแนะนำให้นักเรียนตั้งบวกเลยค่ะก็เป็น สองพัน บวก หนึ่งพัน บวกห้าสิบ บวกสิบแล้วก็บวกห้าสิบสตางค์เนี่ยเราเอาไว้เฉพาะห้าสิบสตางค์เลยนะ เป็นสีดำเอาครูเขียนสีดำไม่รีบกว่าจุด อ่ะห้าสิบสตางค์ อันนี้ที่บาทบวกกันได้ศูนย์นะคะได้เป็นหก ก็ได้ศูนย์ได้สามก็ได้เป็น สามพันหกสิบ บาทนะคะจากนั้นนะคะนักเรียนนะคะก็มาหาจำนวนเงินของฝั่ง ขวามือนะคะถ้าหน้านี้ถ้านักเรียนอยากจะทำให้เสร็จเร็วๆแนะนำให้นักเรียนหาค่าของจำนวนเงินนะคะทุกตัวเลย ทุกจำนวนเลยนะคะหาให้เสร็จก่อนแล้วค่อยโยงเส้นแต่อันนี้เดี๋ยวครูจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างสัก สองข้อนะคะเดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยวให้นักเรียนลองทำเองนะคะมาดูข้อที่สองธนบัตรใบละ หนึ่งพัน บาทหนึ่งใบห้าร้อย หนึ่งใบ หนึ่งร้อยกี่ใบคะหนึ่ง สอง สาม สามใบแล้วก็เป็นสามร้อยอันนี้เหรียญห้าอันนี้เหรียญหนึ่งบาทเอามารวมกันก็เป็น หนึ่งพัน บวกห้าร้อย บวกสามร้อยบวกห้าบาทบวกหนึ่งบาทก็ได้เป็นหกได้เป็นศูนย์ ได้เป็นแปดแล้วก็ได้หนึ่งอันนี้ก็เป็น หนึ่งพัน แปดสิบหก บาทนะคะอ่ะสมมุตินะคะนักเรียนสมมุติว่าเราหาฝั่งนี้เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วอ่ะนักเรียนก็มาหาอีกฝั่งหนึ่งนะคะว่า จำนวนที่เราหาฝั่งซ้ายมือนะคะจะคู่กับอันไหนมาดูตัวแรกเลยตัวแรกธนบัตรใบละ หนึ่งพัน กี่ใบคะหนึ่ง สอง สองใบก็คือ สองพัน บาทหนึ่งร้อยหนึ่งใบยี่สิบ หนึ่งใบก็คือยี่สิบบาทนี่คือเหรียญสองบาทเหรียญหนึ่งบาทเอามาบวกกันนะคะเป็น สองพัน บวกหนึ่งร้อยบวกยี่สิบบวกสองบวกหนึ่ง ได้เป็นสามอ่าได้สองได้หนึ่งได้สองอันนี้ก็ได้เป็น สองพันหนึ่งร้อยสามสิบ ยี่สิบสาม บาทนะคะ ลบออก ตัวต่อไป ธนบัตรใบละ หนึ่งพัน กี่ใบคะ หนึ่ง สอง สาม สามใบก็คือ สามพัน บาท ห้าสิบ บาท หนึ่งใบก็คือ ห้าสิบ บาท เหรียญห้าบาท หนึ่งเหรียญ อันนี้เหรียญที่สองนะคะ แล้วก็ ห้าสิบ สตางค์ ห้าสิบ สตางค์เนี่ยเราเว้นไว้เลยนะ เว้นไว้ก่อนก็คือเป็น ห้าสิบ บวกเฉพาะที่เป็นบาท สามพัน บวก ห้าสิบ บวก ห้า บาท บวก ห้า บาท ได้เท่าไหร่คะ ได้เป็นศูนย์ ได้เป็นสิบนะคะ ทดหนึ่ง ก็ได้เป็นหก ศูนย์ สาม อ่ะ ที่เป็นบาทก็ได้เป็น สามพัน นะคะ หกสิบ บาท สามพัน หกสิบ บาท เหลือกี่สตางค์คะ ก็จุดห้าสิบสตางค์นะคะ อ่ะ ไม่ต้องเขียนครูลืมไปนะคะ ก็ได้เป็น สามพัน นะคะ หกสิบ บาท ห้าสิบ สตางค์ ซึ่งตรงกับข้อไหนคะ ตรงกับข้อที่หนึ่ง นักเรียนก็ลากเส้นไปเลยค่ะ ไปข้อที่หนึ่ง จากข้อที่หนึ่งก็คืออันนี้นะคะ ตัวต่อไป ธนบัตรใบละห้าร้อย ตรงนี้ใบละห้าร้อยกี่ใบคะ หนึ่ง สอง สาม ก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ธนบัตรใบละหนึ่งร้อย หนึ่ง สอง สองใบก็คือ สองร้อย บาท ธนบัตรใบละสิบ สองใบก็คือ หนึ่งร้อย บาท สองบาท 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 รวมกันก็เป็น หก บาทนะคะ ครูรวมเลยนะ อันนี้ครูไม่บวก ไม่บวกแล้วนะคะ รวมในใจก็ได้นะ ถ้านักเรียนบวกเลขเก่งแล้ว ก็เป็น หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งพันแปดร้อย แล้วก็ หก บาทก็ได้เป็น หนึ่งพันแปดร้อยหก บาทนะคะ อ่ะ วงไว้นะคะ จะได้ไม่ ไม่งงตัวเอง อ่ะ ต่อไป อันต่อไปนะคะ หนึ่งพันหนึ่งใบก็คือ หนึ่งพัน บาท ธนบัตรใบละ ห้าร้อย หนึ่ง สอง สาม สามใบก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ธนบัตรใบละ ยี่สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าใบนะคะ ก็คือ หนึ่งร้อย บาท เหรียญห้าบาท หนึ่ง สอง สอง เหรียญนะคะ ก็เป็น สิบ อันนี้ก็เป็น หนึ่ง บาท ก็เป็น สิบเอ็ด นะคะ เหรียญได้ สิบเอ็ด บาท รวมกัน หนึ่งพัน รวมกันกับ หนึ่งพันห้าร้อย ก็เป็น สองพันห้าร้อย บาทนะคะ สองพันห้าร้อย บาท รวมกับ หนึ่งร้อย ก็เป็น สองพันหกร้อย บาท รวมกับ สิบเอ็ด นะคะ ก็เป็น สองพันหกร้อยสิบเอ็ด บาท อันนี้เป็น สองพันหกร้อยสิบเอ็ด บาทนะคะ ตัวต่อไป อ่า ตัวสุดท้ายนะคะ อันนี้เดี๋ยวให้นักเรียนคิดเองนะคะ เรามาโยงเส้นอันที่สองกันก่อน อันที่สองได้ หนึ่งพันแปดร้อยหก บาท ตรงกับอันไหนคะ ตรงกับอันนี้ใช่ไหมคะ นักเรียนก็โยงเส้นมาเลยค่ะ เป็น หนึ่งพันนะคะหกแปดร้อยหกบาท เหลือนะคะ อันนี้นะ อันที่สาม อันที่สี่ อันที่ห้า นักเรียนลองบวกจำนวนเงินเองนะคะ แล้วก็อันสุดท้ายอันนี้นะคะ แล้วก็โยงเส้นจับคู่กันนะคะ ข้อที่เหลือสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ